ม เงินในกระเป๋าหายไปไหนหมดเนี่ย วัยรุ่น crypto พอร์ตแตกกว่า หนึ่งจุดสอง พันล้านดอลลาร์ bitcoin ร่วงทำจุดต่ำสุดแล้วหรือเปล่า เราจะมาอัปเดตข่าวสารและก็มุมมองต่างๆในโลก crypto รวมถึงมาอัปเดตกราฟ BTC ไปด้วยกันนะครับ เป็นกำลังใจให้เพื่อนๆทุกคนไปติดตามกันครับ
I don't know. You wanna stop by later? Maybe you're gonna fix something.
สวัสดีเพื่อนชาวคริปตี้คาเรนโซ เอ้ย cryptocurrency ลืมกดไลค์ กด sub กดแชร์คลิปนี้ เป็นกำลังใจให้ผมได้มีกำลังใจทำคลิปต่อด้วยนะครับ วันนี้เป็นวันที่ สิบสี่ เดือน หก ซึ่งเราจะมาพูดคุยถึงข่าวสารและก็มุมมองของ Bitcoin กันนะครับ และใครมีความคิดเห็นยังไง คอมเมนต์พูดคุยเป็นกำลังใจให้ผมหรือแชร์ความคิดเห็นกันไว้ที่ใต้คลิปด้านล่างได้เลยนะครับ และก็ผมมีกิจกรรมพิเศษเดี๋ยวเพื่อนๆรอติดตามกันได้เลย เรามาดูที่ข้อมูลข่าวสารแรกจาก CoinTelegraph เขาก็ได้บอกว่าการที่ Bitcoin ลดลงมาที่โซน สองหมื่นแปดพัน ดอลลาร์เนี่ยหรือเป็นจุดต่ำสุดที่ได้มาลงมาถึงเนี่ยในช่วงนี้นะครับทำให้นักเทรด crypto หลายคนเนี่ยต้องบอกว่าพอร์ตแตกมากกว่า หนึ่งจุดสอง พันล้านดอลลาร์เลยทีเดียว จากการที่ Bitcoin ร่วงลงมาขณะนี้นั่นเองครับเพราะว่าบางคนเนี่ยอาจจะไปเทรดโดยการใช้เลเวลเลทหรือการเข้าไปเทรดฟิวเจอร์ในแนวโน้มขาลงนั่นเอง จริงๆต้องบอกว่ามีการล้างทั้งขา long ขา short นั่นแหละนะครับและ Bitcoin เนี่ยได้ทำจุดต่ำสุดก็คือตั้งแต่ช่วงธันวาคมปี สองพันยี่สิบ นะครับน่าใจหายนะครับน่าใจหายในระดับหนึ่งก็หลายๆคนอาจจะไม่คิดว่า Bitcoin จะลงมาถึงขนาดนี้ก็ได้ แต่ขณะนี้ทั้งนี้ทั้งนั้นครับวันนี้ Bitcoin ก็ได้ร่วงลงมาทำจุดต่ำสุดในรอบ สิบแปด เดือนแล้ว รวมถึง ethereum ด้วย ก็ต้องบอกว่าตอนนี้เนี่ย Bitcoin ได้ลงมา test สำหรับเส้น เอ็ม เอ สองร้อย ใน Time Frame Weekly ที่หลายๆคนมองว่าอาจจะเป็นจุด bottom ของราคา Bitcoin เนื่องจากพฤติกรรมของเขาเนี่ยใน Time Frame Weekly มักจะลงมา test เส้น เอ็ม เอ สองร้อย อยู่เสมอนั่นเอง ขณะที่ตอนนี้เนี่ยราคาได้มีการปิดไส้ทิ้งไส้เทียนเอาไว้ อยู่แค่ว่าการปิดแท่งเทียนสำหรับ Time Frame Weekly หรืออาจจะอยู่ในช่วงของวันจันทร์หน้าเนี่ยจะรับอยู่ไหมที่โซน สองหมื่นสองพันห้าร้อย โดยประมาณหรือ สองหมื่นสองพัน ตัวเลขกลมๆแล้วกันนะครับ ว่าจะปิดได้อยู่ไหม ถ้าปิดอยู่ได้ ตรงนี้อาจจะเป็นจุด bottom แล้วก็ได้นะครับ ก็แล้วแต่มุมมอง หรืออาจจะรอแค่วันที่เฟดจะประกาศเท่านั้นเอง ก็คือในช่วงวันที่ สิบสี่ ถึงวันที่ สิบหก หรือช่วงกลางเดือนนี้นั่นเอง อาจจะตัดสินอะไรหลายๆอย่างได้นั่นเองครับ ขณะที่เอาคอยเนี่ยก็ได้มีการปรับตัวลงมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว และก็ต้องบอกว่ามีโอกาสที่เอาคอยจะยังปรับตัวลดลงได้อีกอยู่นั่นเอง เนื่องจากโซนรอบสำคัญเนี่ยจะอยู่ที่โซน หนึ่งพันหนึ่งร้อย นั่นเองนะครับ ต้องบอกว่าอันนี้ก็ต้องระวังสำหรับใครที่ถือเอาคอยอยู่นั่นเองเนาะ และสุดท้ายนี้ผมก็ขอเตือนสำหรับใครที่เทรดฟิวเจอร์เพื่อจะเห็นได้ว่า total liquidation เนี่ยมีความผันผวนมากพอสมควร หมายความว่ามีคนโดนล้างทั้งขา long และก็ขา short ในระหว่างวันเนี่ยเยอะมากๆในช่วงนี้เนื่องจากการใช้ leverage นั่นเอง เพื่อนๆก็ให้ระมัดระวังในการเทรดกันด้วยนะครับ ซึ่งก็ชัดเจนครับว่านี่คือเส้น เอ็ม เอ สองร้อย ใน Time Frame Weekly ที่ Bitcoin มักจะลงมา test อยู่เสมอในช่วงปี สองพันสิบเก้า ลงมา test แต่ว่าแท่งเทียนไม่ได้ปิดหลุดเป็นเหมือนจุดต่ำสุดใน cycle นั้นนั่นเอง และปี สอง พันยี่สิบ ที่ช่วงโควิดมีการปิดทิ้งไส้เทียนเอาไว้ยาวพอสมควร แต่สุดท้ายแล้วก็สามารถรับอยู่นะ ต้องบอกว่าปิดแค่ปิ่มๆเล็กๆน้อยๆ และในช่วงปัจจุบันที่เราอยู่ประมาณช่วง สองหมื่นหนึ่งพัน จนถึง สองหมื่นสองพัน เนี่ย ถ้าหากปิดแบบนี้อาจจะเหมือนในอดีตที่เคยเกิดขึ้นก็ได้ทั้งปี สองพันสิบเก้า และปี สองพันยี่สิบ ที่เป็นต่ำสุดแล้วนั่นเอง เพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงกับมุมมองนี้บ้าง คอมเมนต์พูดคุยกันหน่อยนะครับ และถ้าเรามาดูสำหรับ Log Growth Curve สำหรับ Time Frame ใหญ่ๆของ Bitcoin นะขยายออกมาใน Time Frame Week เนี่ย โซนสีเทาหรือสีดำตรงนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นจุดต่ำสุดแล้วในภาพ curve ตรงนี้นั่นเองนะครับ หรือหมายความว่าตรงนี้มันถูกมากๆแล้วนะ มันเป็นจุด bottom ใน cycle นี้แล้วหรือเปล่า เพื่อนๆมองเห็นอย่างนี้ไหม หรือว่ามันคงไม่มีพฤติกรรมเหมือนเดิมแล้วมั้งครับแอด เนื่องจากตรงนี้มันมีเรื่องของเฟดเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย ทั้งเรื่องความกังวลต่างๆเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย เพื่อนๆมองเป็นมุมมองไหน ลองแชร์กันหน่อยนะครับ ซึ่ง Time Frame มันเนี่ย อาร์ เอส ไอ ไม่เคยลงมาถึงโซนนี้เลย ต้องบอกว่าณช่วงปัจจุบันที่เรากำลังอยู่กันเนี่ย สองหมื่นสองพัน จนถึง สองหมื่นสามพัน โดยประมาณเนี่ย sideway อย่างเงี้ย สำหรับ อาร์ เอส ไอ เนี่ยเป็นจุดต่ำสุดแล้ว ถ้าเปรียบเทียบในอดีตก็คือเป็นเหมือนโซนราคาที่ต่ำที่สุดเช่นเดียวกันอ่ามุมมองหลายๆมุมมองเริ่มบ่งบอกว่าช่วงนี้เป็นจุดต่ำสุด เพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างนี้ไหม ลองคอมเมนต์กันหน่อยนะ Realize Price นะครับ เพื่อนๆจะเห็นว่าเรามีโซนสีฟ้าอ่อน โซนสีฟ้าเข้มหรือโซนสีน้ำเงินก็ตามแต่ ซึ่งเป็นเหมือนจุดที่บ่งบอกว่าถึงโซนราคาต่ำสุด หรือว่าง่ายครับ เส้นสีดำๆนั่นแหละ ก็คือไอ้เส้น เอ็ม เอ สองร้อย นั่นแหละ แต่ว่าใน cycle นี้เนี่ยอาจจะแตกต่างออกไปก็คือว่าอาจจะไม่ได้อยู่ในช่วงสีน้ำเงินเข้มเหมือนอย่างในอดีตที่ผ่านมา เนื่องจากถ้ามันเป็นสีน้ำเงินเข้มเนี่ยจะทำให้ราคา Bitcoin ต่ำกว่า all time high เดิม ซึ่งจริงๆแล้วพฤติกรรมของ Bitcoin จะไม่ต่ำกว่า all time high เดิมนั่นเอง แสดงว่าโซนนี้เนี่ยโซน Realize Price เนี่ยอาจจะไม่ใช่สีน้ำเงินเข้มก็ได้ อาจจะเป็นเพียงแค่สีฟ้าก็ได้นั่นเอง แสดงว่าตรงนี้อาจจะเข้าสู่โซนต่ำสุดแล้ว แต่ถ้าหากมันดันเป็นสีน้ำเงินเข้มเนี่ยพฤติกรรม Bitcoin ก็คืออาจจะแตกต่างจากในอดีตที่เคยเกิดขึ้นมาเลยนั่นเองครับ ก็คือพฤติกรรมเขาจะเปลี่ยนแปลงไปแล้วนั่นเอง อันนี้ต้องบอกว่าแล้วแต่มุมมองนะครับว่าเพื่อนๆมองยังไงนั่นเอง โอเคครับ แล้วผมก็ฝาก OKX ไว้ด้วยเนาะ ใครที่เทรดที่ OKX มีส่วนลดค่าธรรมเนียมสูงถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งค่าธรรมเนียมของผมเนี่ยน่าจะถูกสุดๆแล้วนะครับ เพื่อนๆใช้เทรดได้เลย ใช้ได้ทั้ง spot และก็ future ใช้ได้ตลอดชีวิตทุกออเดอร์เลยนะครับ ค่าธรรมเนียมเนี่ยมีผลต่อการเทรดมากๆ มันมีมูลค่าที่เยอะมากๆ และผมก็เทรดที่ OKX เช่นเดียวกัน Position ผมก็เปิดไว้เรียบร้อยแล้วเนาะ ซึ่งค่าธรรมเนียมมันถูกนั่นเอง และผมก็มีกิจกรรมดีๆที่ OKX นะครับ ผมมีกล่องของรางวัลมาแจกนั่นเอง เดี๋ยวผมจะบอกวิธีการเข้าร่วมกิจกรรมดีๆ จากทาง OKX นะครับ ฝากไปเทรดที่ OKX โดยใช้รหัสแนะนำของผมเท่านั้นนะ ถึงจะมีสิทธิ์ลุ้นรับนะครับ เอาล่ะครับ ก็เรามาอัปเดตกราฟ Bitcoin กัน ซึ่งก็คงจะไม่ได้มีอะไรเยอะแยะมากมายเนาะ เพราะว่าตอนนี้ Bitcoin ได้กลับลงมา test เอ็ม เอ สองร้อย ใน Time Frame Weekly แล้ว หลายๆ คนมองว่าเป็นจุดต่ำสุดแล้วนั่นเอง ซึ่งผมก็มองแบบนั้นเช่นเดียวกันว่าเราเข้าสู่โซนจุดต่ำสุดแล้ว แต่ผมไม่ได้บอกว่าราคาเนี่ยจะไม่ได้ร่วงลงต่อนะ ก็มีโอกาสที่จะยังร่วงลงต่ออยู่ ซึ่งแล้วตอนนี้เนี่ยเราเอายังไงดีนะครับ ใน short term เนี่ย ผมเห็นจุดกลับตัวนะครับสำหรับ Divergence และผมก็ได้อัปเดตให้สำหรับสมาชิกไปเรียบร้อยแล้ว ซึ่งก็เป็นที่มาที่ไปที่ผมได้เข้า position ไปนั่นเองนะครับนะตรงนี้ก็อยู่ที่การรับความเสี่ยงได้ของผมเนาะก็ผมใช้เลเวลเลทค่อนข้างต่ำมากๆนั่นเองนะครับจะ stop loss ก็ไม่เป็นไร เราก็ยังคงอยู่ในแนวโน้มขาลงของ Bitcoin อยู่เพื่อจะเห็นว่าเรายังไม่สามารถเบรกผ่านแนวต้านที่สำคัญไปได้แล้วเราเนี่ยปัจจุบันเนี่ยก็วิ่งเป็นเหมือน broadening wedge เนาะ sideway อยู่ในสามเหลี่ยมปากกว้างออก แรงซื้อใน time frame ย่อยเนี่ยเริ่มอ่อนตัวลงแล้วทั้ง Sto เนี่ยเริ่มจะปรับตัวลดลง แสดงว่ามีโอกาสที่ Bitcoin เนี่ยจะปรับตัวลดลงมาอีก หรืออาจจะทำจุดต่ำสุดต่ำกว่าเดิม ลงมา test ที่โซน หมื่นเก้าพันห้าร้อย โดยประมาณเนี่ยทำไมผมถึงต้องบอกว่าเป็นโซนนั้น เนื่องจากโซนนั้นเนี่ยจะเป็นโซนที่อยู่ all time high เดิมในปี สองพันสิบแปด นั่นเองครับที่ Bitcoin มักจะทำพฤติกรรมที่อาจจะลงมา test high เดิม ผมก็เลยมองเป็นว่ามีโอกาสนะที่ Bitcoin จะลงมา test โซน หมื่นเก้าพันหกร้อย หรือ ห้าร้อย โดยประมาณ ต้องบอกว่า Stochastic สำหรับ Time Frame Week ลงมาที่โซน Oversold เรียบร้อย ทั้ง อาร์ เอส ไอ ลงมาที่โซน Oversold เรียบร้อย และก็เพื่อนๆจะเห็นว่าแต่ละช่วงเนี่ยที่ อาร์ เอส ไอ หรือ Stochastic ลงมาที่โซน Oversold เนี่ยใน Time Frame Week มีแค่ไม่กี่ปีเท่านั้นที่ร่วงลงมา ซึ่งบ่งบอกว่าช่วงนั้นเริ่มเป็นช่วงโซนที่เป็นจุดต่ำสุดแล้วนั่นเอง แสดงว่าต้องบอกว่าเรามี gap ที่จะร่วงลงต่ออีกไม่เยอะแยะมากมาย ถ้าเปรียบเทียบกับพฤติกรรมในอดีตนะครับ ฉะนั้นแล้วเพื่อนลองเอามุมมองตรงนี้เนี่ยไปวิเคราะห์เพิ่มเติมกันดูว่าตรงนี้เป็นจุดต่ำสุดหรือยัง ใครที่จะไปเทรดในมุมมองขา short เนี่ยเพื่อนๆก็ต้องระวังเนาะ เพราะว่า gap ในการลงเนี่ยอาจจะอีกไม่เยอะมากนะครับ อาจจะไม่คุ้ม ซึ่งอาจจะเสี่ยงหน่อย หรือก็อยู่ที่ว่าใครจะเล่นแผนการเทรดแบบไหนเนาะ เพื่อนๆก็เห็นว่าสำหรับ Time Frame สาม Day เนี่ยก็วิ่งไปเหมือน Broadening Wedge เช่นเดียวกัน ที่จะวิ่งลงมา test โซนแนวรับสำคัญอีกครั้งหนึ่งรับอยู่ sideway ขึ้นเบรกออกไป test ทะลุแนวต้านของ Broadening Wedge และเพื่อนๆเห็นว่าขณะที่ราคากำลังร่วงลงเนี่ยนะครับแต่ เอ็ม เอ ซี ดี เนี่ยกำลังปรับตัวอ่อนตัวลงหรือว่านี่จะคือจุดกลับตัวก็เป็นไปได้ อาจจะรอสัญญาณที่เกิดการ sideway ก่อน เพื่อนๆค่อยเข้าเทรดก็ได้โอเคเป็นการเทรดแบบนี้นะครับ เทรดในแนวโน้มขาลง เราวัดแนวรับสำคัญไปเลย ถ้า BTC มีการพุ่งขึ้นไปแล้วลงมา test แนวรับเมื่อไหร่ เพื่อนๆก็ค่อยอาจจะแบ่งไม้เข้าซื้อตอนนั้นก็ได้นะครับ หรือถ้าใครเทรดในช่วงนี้ เพื่อนๆเห็นไหมครับว่าก็ยังใช้การ run trend ไปก่อนดีกว่านะครับ ขึ้นไป test แนวต้าน เพื่อนๆอาจจะแบ่งขายไปก่อนในภาพ short term นะครับอยู่ที่โซน สามหมื่น หรือลงมา test อีกช่วง หมื่นเก้าพัน หมื่นแปดพัน เนี่ยเพื่อนๆอาจจะแบ่งไม้เข้าเพิ่มเติมก็ได้ หรือบางคนอาจจะมองเป็นเพียงแค่การ sideway ในกรอบนี้แทนก็ได้นะครับ ก็คือตั้งแต่โซนกรอบ สามหมื่นสามพัน จนถึงช่วงโซน สองหมื่น นั่นเองนะ เพื่อนๆอาจจะแบ่งไม้เข้าซื้อก็ได้แล้วแต่มุมมองนะครับเพื่อนๆ แต่ผมมองว่าเริ่มเข้าใกล้จุดต่ำสุดแล้วนั่นเอง แต่ถ้าหากใครพิจารณาตาม เอ็ม ซี เอ็กซ์ เนี่ยเพื่อนๆก็เห็นว่าก็ยังไม่มีสัญญาณซื้ออยู่ดีนะครับ แสดงว่าตรงนี้อาจจะยังไม่ใช่จุดกลับตัวจริงๆนะครับ อาจจะมีแนวโน้มที่ยังปรับตัวลดลงต่อได้อีกอยู่ อันนี้เพื่อนๆก็แล้วแต่ว่าใครเนี่ยจะรับความเสี่ยงได้มากได้น้อย บางคนอาจจะทยอยวางแผนเข้าเทรดเพิ่มเติม หรือทยอยสะสมของก็ได้ นี่คือเส้น เอ็ม เอ สองร้อย ขณะที่ราคาเนี่ยมีไส้เทียนพุ่งขึ้นไปนะครับ เหมือนจะรับอยู่บริเวณแนวรับนี้นั่นเอง คล้ายๆช่วงโควิดเลยทีเดียว ฉะนั้นแล้วรอลุ้นการประกาศของเฟดและการปิดแท่งเทียน week นะครับว่าจะรับอยู่ไหม โอเคครับเพื่อนๆผมก็มีมุมมองว่าตรงนี้เริ่มเข้าใกล้จุดโซนต่ำสุดแล้ว อาจจะลงได้อีกไม่มากไม่มายมองแนวรับสำคัญไปที่โซน หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อย ซึ่งจะเป็นโซน all time high เดิมที่ BTC มีโอกาสจะลงไป retest แต่ถ้าหากดันปิดหลุดโซนนั้นเนี่ยผมจะมองว่าพฤติกรรม BTC จะเปลี่ยนแปลงแตกต่างไปจากอดีตที่เคยเกิดขึ้นนั่นเอง ซึ่งอันนี้ผมก็ไม่ทราบ เพราะว่าเราก็ไม่เคยเจอ เนื่องจากผมวิเคราะห์ข้อมูลจากเชิงเทคนิคและก็ข้อมูลจากในอดีตมาประกอบในการตัดสินใจนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นเพื่อนๆวางแผนการเทรดให้ดี และมาระวังในการเทรดฟิวเจอร์กันด้วยนะครับ ซึ่งเอาล่ะนี่ก็เป็นรางวัลจาก OKX นะครับ ใครสนใจที่จะรับของรางวัลเนี่ยหรืออยากร่วมรุ้นสนุกกิจกรรมดีๆแบบนี้เนี่ย เพื่อนๆก็คอมเมนต์พูดคุยไว้ที่ใต้คลิปด้านล่างสำหรับใครที่ใช้รหัสแนะนำของผมเท่านั้นในการเทรดที่ OKX นะครับ ซึ่งก็ต้องมีการโอนเงินเข้าไปเทรดจริงนะครับ ผมถึงจะแจกรางวัลนี้ โดยที่เพื่อนๆเพียงแค่คอมเมนต์นะครับ พูดอะไรก็ได้ และก็คอมเมนต์ว่า OKX feecrypto นะครับ จะคอมเมนต์อะไรก็ได้นะครับ คอมเมนต์แค่นี้เพื่อนๆมีโอกาสลุ้นรับรางวัลในคลิปนั้นๆนะครับ ผมจะมาสุ่มแจกรางวัลนะ เดี๋ยวใครได้รับรางวัลเนี่ยผมจะบอกอีกทีนะครับ แต่ผมจะทักไปถามนะ ว่าถ้าได้รับรางวัลแล้วเพื่อนๆเทรดจริงไหมเดี๋ยวผมจะทักไปถามในแชทส่วนตัวนะ โอเค ยังไงมาร่วมสนุกกันเยอะๆนะครับ เพื่อลุ้นรับรางวัลพิเศษ มีทั้งแก้วน้ำมีทั้งเสื้อแล้วก็ถุงผ้านะครับ บอกเลยว่าห้ามพลาดของฟรีดีๆแบบนี้ และไปเทรดกันที่ OKX เป็นกำลังใจเพื่อนๆทุกคน อย่าลืมเป็นเหาฉลามที่กวนเหมือนกับผม และเจอกันใหม่นะครับเพื่อนๆ สวัสดีครับ